โดนอีกหนึ่งครับโอ้โห มาชาร์จใกล้ๆเลยนะครับตัวนี้ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ โอ้โหจะๆเลยนะครับ ชาร์จน้ำกระจายเลย โอ้โห นะครับ อีกแล้วครับตัวนี้ กับเหยื่อ กบยางครับ เต่าทองสีส้มนะครับของกบตะลอนนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน X Fishing นะครับพรานกระต่ายเรานี่เองนะครับ อยู่ตรงแถวซอยประปาเก่านะครับ โอเคครับ ไซส์ก็ใช้ได้ครับโอ้โหสวยอยู่นะครับ ไซส์สวยนะครับโอ้โห ชาร์จนี่แบบบั้มกระโดดเลยนะครับ ก็ ติดตามผลงานได้นะครับกับ ช่องกบพันกระต่ายนะครับ ใน YouTube นะครับ search หาได้เลยนะครับ channel นี้สุดยอดครับ ความสุขของนักตกปลาครับ ไปคลิกติดตามชมได้นะครับ ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ของนักตกปลาครับ สุดยอด โอเคครับ